ไกลไปปะ ซูมเข้ามาหน่อยดิ ซูมเยอะไปแล้ว สวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง merman นะครับ และคลิปนี้นะครับ ติก็มีพัสดุฟินสีจากต่างประเทศมาแกะกันอีกแล้ว ซึ่งปกคลิปนะครับ ติจะทำให้ไม่รู้ว่าเป็นฟินสีแบบไหน แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นฟินยางพลาสติกซิลิโคนผสมกันนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันแล้วก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนแล้วก็สีเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ อ๋อ รู้แล้วว่าทำไมมันต้องให้ห่อหุ้มมาที่แท้ คือสภาพลังมันเป็นอย่างนี้นี่ <laughs> เหมือนไป อยู่กับสงครามโลกมานะครับ ต่อมาเราก็จะต้องใช้กรรไกร ตัด เพื่อแกะนะครับ ตื่นเต้นไปพร้อมกัน ว่ามันจะเป็นลักษณะไง คือตีเห็นในภาพสวยมาก ก็ต้องมาดูกันว่าของจริงกับในภาพเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือว่าต่างกันอย่างไรนะครับ มาแล้ว ไม่รู้ฝั่งไหนฝั่งหน้าฝั่งหลังนะจะได้ ติด <laughs> ติด อ๋อ เดี๋ยว ติด สดามโอ้ เดี๋ยวนะ หมดแล้ว นี่ สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตอนนี้ สวยมาก โหแกะออกมาเลย โอ้เพื่อนสวยมาก นี่ เฮ้ยมันเป็นเหมือนในภาพไปแล้ว มันเป็นแบบทรงโค้งแบบเนี้ย แล้วก็ มีสายให้แบบรัดเท้านะครับหูดูดีอะแล้วอ๋อนี่ด้านในนะครับ จะเป็นที่ใส่เท้าแล้วเขาก็ยัดโฟมมาให้ด้วยนะครับ กลัวเสียทรงเลยแกะออกก่อนเนาะคือติสั่งเจ้าตัวนี้มานะครับ ซึ่งราคามันแพงมากนะครับ จะเอามารีวิว แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ก็มีอยู่แค่ที่ติรับมาแค่ล็อตนี้นะครับ ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ ติไม่รับอีกแล้วเพราะว่าหนึ่งนะครับ มันแพงแล้วมันก็เป็นของที่สั่งแล้วสีเนี่ยครับเป็นสี unlimited ก็คือเป็นสีที่มีไม่กี่ชิ้น คือมันเป็นปกตินะครับ เขาจะทำสีล้วนก็คือแดงล้วนฟ้าล้วนต่างๆครับ แต่อันนี้มันเป็นสีผสมระหว่างสีแดงกับสีฟ้า ซึ่งหายากมากๆเลยนะครับ คือปกติก็หาซื้อฟินแบบลักษณะนี้ยากอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นสีผสมแบบนี้ยิ่งหายากนะครับ มันก็จะมีแค่นี้แหละ <laughs> นะครับ ทีนี้เรามาดูรอบๆกันก่อนเลยนะครับ มาดูบริเวณตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นเป็นบริเวณโค้งตรงนี้นะครับ ดูได้เลยว่าดูตอนแรกอะติคิดว่ามันจะเป็นแค่รอยหรือลายครับ จริงๆไม่ใช่ครับ มันเป็นเนื้อสัมผัสเลยครับเพื่อนๆมันเป็นเนื้อสัมผัสได้ว่ามันเป็นรอยนูนออกมาแล้วตรงลายเส้นที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันก็เป็นรอยนูนออกมานะครับ นี่ มันไม่ใช่แบบว่าเป็นลายแบนๆนะ มันเป็นแบบตัวนูนออกมาสัมผัสได้เป็นลักษณะเลยนะครับ แล้วตัวเกล็ดตรงนี้ครับ นี่เห็นไหมตัวเกล็ดจะเป็นเกล็ดแบบเกล็ดจริงๆนะครับ เป็นแบบเนี่ยเป็นรอยเป็นกระตุกกระตักคือเป็นมันมีความเป็นสามมิติเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบเป็นลายแบนๆนะครับ เป็นแบบสัมผัสได้เลยครับ เป็นเกล็ดขึ้นมาเลย แล้วก็เป็นแบรนด์ Mermaid นะครับ นี่เป็นแบรนด์ Mermaid นะเพื่อนๆ Mermaid เป็นของแบรนด์ Mermaid นะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายแบบเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นทรงหางนางเงือกที่สวยงามมาก จากนั้นนะครับ ด้านหลังก็จะมีตัวตุ่มแบบนี้นะครับ ตุ่มแบบนี้คือเวลาเราใส่ยืนเนี่ยหรือว่าอะไรเนี่ย มันจะกันลื่นนะครับทำให้เราไม่ลื่นหัวฟาดพื้นเวลาใส่เล่นน้ำนะครับ แล้วก็ เจ้าตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษนะครับ แบบอธิบายการใช้การเล่นอะไรต่างๆนะครับ ตรงนี้เป็นของแท้นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นพลาสติกผสมซิลิโคน แล้วก็มียางด้วย ก็คือที่เห็นแน่ๆเลยนะเพื่อนๆก็คือตรงที่ใส่เท้าอ่ะมันจะแบบใส่แล้วไม่เจ็บเท้า มันเหมือนเป็นยางซิลิโคนนะครับ นี่นะครับ นี่มันเป็นยางซิลิโคนเห็นไหมฮะ ใส่เท้าเข้าไปสองฝั่ง แล้วก็ตรงสายเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นยางซิลิโคนนะครับ แล้วก็ตรงสายตัวนี้นะครับ ที่ดูรีวิวนะก็คือแบบมันปรับได้ด้วยนะ นี่ก็คือกดตรงนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้น กดตรงนี้แล้วก็ดึงลง เวลานั้นถอดออกถอดออกได้ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ล็อกเข้าไปนะครับ นี่ก็จะมีล็อกของมันนะ ต่อมานะครับ เรามาดูว่ามันพับได้จริง เขาบอกว่าไอ้ตัวนี้นะครับ คือเป็นฟินที่แข็งแรง เนื่องจากมันจะไม่มีทางหักนะครับ ไม่มีทางหักในที่นี้คือมันพับลงไปได้ เราจะมาดูกันว่ามันพับได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองพับดูนะ 3 2 1 หูพับได้เยอะมาก เพื่อนๆพับได้เยอะ แล้วมันเด้งกลับมาทรงเดิมด้วยนะ แล้วมันเด้งกลับมาทรงเดิม มันพับได้เยอะมาก แล้วคือการไล่ของเขาคือติชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าเขาไล่มาแบบว่าหนานะครับ แล้วก็มาบาง หนาแล้วก็มาบาง สวยมากอ่ะ ตัวนี้นะครับ ราคานะครับ เป็นพันนะครับ พูดเลยที่ดูรีวิวกันอยู่นี้ก็คือติไม่ได้รับมาขายแล้วนะครับ เพราะว่ามันแพง ฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้นะครับ ก็ทักไลน์มานะครับ Line ID @merman นะครับ เพราะว่าติไม่สามารถเอามาขายแล้ว เพราะว่าคือราคามันสูงนะครับ ไม่สามตอนแรกจะคิดว่าแบบเฮ้ยเนี่ยอยากเอามารับมาขาย เพราะว่าอยากไม่ให้ไม่เกินพันราคาไม่เกิน 1,000 บาท ปรากฏว่ามันก็เรียบร้อยครับ แตะพันไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นก็เอามาขายไม่ได้ ก็จะมีอันนี้อันเดียวที่ลองซื้อมา ฉะนั้นเนี่ยใครอยากได้นะครับ ก็ ทักไลน์มานะครับ ต่อมานะครับเพื่อนเกี่ยวกับเจ้าตรง ลายเส้นคือทางสกุชชี่เขาเรียกลายเส้นแต่ตัวติไม่รู้ว่าติเรียกอะไรติสังเกตเห็นมันมีลายเส้นตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ลายเส้น mermaid นะครับ เป็น Ariel mermaid ก็คือหางนางเงือกของแท้นะครับ มันเป็นของนำเข้านะครับ มันดูดีมันแบบต่างประเทศเขาทำออกมาได้ดูดีอ่ะสวยเพราะว่าทรงนี้ และถ้าเทียบคือขนาดเนี่ยติใส่ได้นะครับบอกเลยแต่ว่ามันจะแน่นเกินไปสำหรับเท้าผู้ใหญ่อย่างติคือติรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับคนที่ใส่ได้คนที่ใส่ได้นะเหมาะกับสูงประมาณไม่เกินนะไม่เกิน160เซนติเมตรนะครับใครสูงไม่เกิน160ติว่าเท้าเพื่อนเนี่ยใส่เข้าไปได้แน่นอนติเนี่ยสูง170กว่านะครับใส่ได้ครับแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันจะแน่นเกินไปนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทียบกับฟินดำของผู้ใหญ่นี่คือฟินดำของผู้ใหญ่นะครับก็ถ้าเทียบเนี่ยมันก็เท่าๆกันนะเพื่อนๆดูนะเห็นไหมครับมันก็เท่าๆกันอาจจะแบบเล็กกว่าเล็กกว่านิดนึงแล้วก็ทรงเนี่ยจะต่างกันนะครับทรงจะเป็นทรง V กับทรงตัว U นะครับ ก็จะมีความสวยงามต่างกันนะแต่ว่าอันนี้เราก็ขายอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเจ้าฟินอันนี้มันสำหรับว่ายน้ำโดยเฉพาะแล้วก็สำหรับใส่คู่กับหางนางเงือกได้นะครับเป็นแบบใส่แยกแต่ว่าราคามันจะแพงฉะนั้นติก็เลยเลือกที่แบบจะไม่เอามาแล้วแต่ว่าใครที่สนใจอยากได้จริงๆก็เป็น pre-order สั่งได้นะครับเรื่องความคงทนความทนทานสวยงามมากนะครับดูทรงนะครับเพื่อนๆมันปัดขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมครับมันดูพลิ้วมากแล้วตรงนี้นะครับเป็นรอยหยักแล้วรอยหยักที่เห็นบางๆแบบนี้นะครับไม่มีความคมเลยนะคือเขาทำมาแบบสำหรับแบบเด็กแล้วคือแบบ โหทนุถนอมมือมากคือมันน่าแบบน่าเก็บรักษามากเพื่อนๆน่าเก็บรักษาไอ้ตรงนี้นะครับก็คือถอดออกมาได้นะครับนี่ถอดออกมาได้แล้วก็ใส่เข้าไปได้เพราะว่ามันจะเป็นหัวล็อกในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะสามารถปรับตรงนี้ได้ด้วยนะ คลิปนี้ลาไปก่อนและอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้หรือว่าช่วยกันแชร์นะครับว่าหางนางเงือกสวยๆแบบนี้ก็มีด้วยนะครับ <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ประกอบให้เสร็จก่อน นี่นะ เดี๋ยวเอามาใส่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามนายเงือกได้ที่ปุ่มด้านล่างนี้ และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ เพื่อเป็นสมาชิกเงือกและรับข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับเงือกนะครับ <laughs>